สวัสดีครับ ExitStrategy ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ Petersen Automotive Museum นะครับ ที่ LA Los Angeles นะครับ แล้วก็เพิ่งไปเดิน The Vault มา ซึ่งมีรถที่แบบว่าสุดยอดสุดยอดมากๆ หลายคันมาก แล้วก็มีไฮไลท์คันหนึ่งนะฮะ ก็คือตัว Tesla Roadster ที่กำลังจะเปิดตัวครับผม ก็เลยเอาคลิปมาฝากเพื่อนๆกันครับ ไปชมกันเลย
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
และไฮไลท์ที่สุดเลยนะครับของ Museum Petersen Automotive Museum ที่นี่นะสำหรับผมเองนะครับคือตัวนี้เลย เป็นตัวที่รอชมเลยเนี่ยก็คือตัว Tesla Roadster นะครับที่เปิดตัวตั้งแต่ปี 2017 ดีไซน์นี้ตั้งแต่ 2017 แล้วนะครับ แล้วปีนี้ 2024 ก็ยังดูล้ำสมัยล้ำยุคมากๆอยู่เลยนะฮะตั้งหลายปีแล้ว แต่ว่ามันยังไม่มาออกขาย production car จริงๆเนี่ย แต่เขาบอกว่าน่าจะออกปลายปีนี้หรือว่าต้นปีหน้านะครับสำหรับคนที่จองไปตอนเปิดตัวน่าจะประมาณ 200,000 USD นะครับ แต่รู้สึกช่วงนี้จะ 250,000 อะไรเงี้ยประมาณนี้ แต่ว่าไปเช็คได้ในเว็บ Tesla นะครับ ถ้าใครอยากจะซื้อ หาชมยากมาก เราต้องบินมา LA เลยนะครับ มา museum นี้ที่เดียวเลย ถึงจะได้เห็นตัวเป็นๆเลยนี่นะ แต่เราพาเพื่อนๆไปชมใกล้ๆกันเลยครับ
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest. Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll Go through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
เรามาเทียบขนาดของตัว Tesla Roadster ตัวนี้กันนะ ถ้าเทียบเรายืนใกล้ๆเนี่ย ก็หลังคานะครับ ความสูงของหลังคาประมาณเอวเราเนี่ย แค่เอวนี้เลย เกือบจะถึงอกหน่อยๆนะฮะก็ถือว่าสูงไหมก็ความสูงปกตินะสำหรับรถ sport car ขนาดเนี่ยก็ดูว่าก็ใหญ่เหมือนกันนะ คือสำหรับรถสปอร์ตนะครับ ดูแล้วไม่แบบว่าไม่แออัดอยู่ข้างในน่าจะนั่งสบายแต่เราก็ไม่ได้เห็นข้างในมันแหละ ส่วนความสูงถ้าเทียบกับตัว Model X รุ่นเก่าอ่ะ ก็ให้เพื่อนๆดูกันเลย ก็ดูตัว Model X ใหญ่กว่าพอสมควร ก็ตามที่คิดนะครับ แต่ว่า โดยรวมมันใหญ่กว่า Roadster รุ่นแรก เดี๋ยวไปให้ดูรุ่นแรกเลย อันนี้เป็น Roadster รุ่น Original นะ มีความรู้สึกว่ามันเตี้ยกว่าตัวนั้นหน่อยหนึ่งนะครับ แล้วก็ขนาดโดยรวมดูเหมือนว่ามันจะเล็กกว่านะครับข้างในดูแคบกว่าหน่อยหนึ่งแต่ว่าขนาดโดยรวมเนี่ยไม่ต่างกันมาก
How did that work out? I didn't mind it. She wasn't with it.
และนี่แหละครับคือ Petersen Automotive Museum ที่ LA ครับผม รถเยอะมากๆนะครับ ตั้งแต่เก่ามาจนใหม่รถสปอร์ตนี่ห้องนี้เป็นห้อง Ferrari นะครับ เยอะมากจริงๆ ดูยังไงก็วันหนึ่งก็ไม่หมดนะครับ ถ้าสังเกตรถแต่ละคันเนี่ยสุดยอดมากๆ ก็ขอบคุณมากครับที่ติดตามแล้ว ถ้าใครมีโอกาสได้มา LA นะครับ แนะนำมากๆนะครับที่นี่ขอบคุณมากครับ เราเจอกันในคลิปต่อไปครับผม สวัสดีครับ